แล้วคุณลุงตรงไหนบ้าง ตรงไหนบ้างที่มันขาดตรงนี้ ตรงนี้เหรอ
ที่ขาด ขาดตรงนี้แหละ ขาดนะ ทางบนนู้นไม่ขาด ปลายคลองปลายหาว
แล้วข้างใน
มาติดแค่ที่นิคม
อ๋อ ข้างในมีกี่ครัวเรือนนะคะ
มีเป็นหมู่บ้านหมู่ช่อง
กี่ร้อยได้
ติดทุกปีเลย
กี่ร้อยครอบครัว กี่ร้อยคนได้สักร้อย
ประมาณนะ ค่ะ 100 กว่า
กี่โมงเขาประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 บ่าย 4
บ่าย 3 บ่าย 3
พอสำเภา
พอสำเภา แล้วก็คลองแก้วนะ
ครับผม
บ้านเลขที่
30 หมู่ที่ บางไผ่ บางไผ่นอก อันนี้บางไผ่ใน
ไผ่นอก
หมู่ 1 ครับผม หมู่ 1
หมู่นี้ก็หมู่ 1 แต่ถ้า GPS ได้ไหม อ๋อ